เอ๊ผีอะไรวะเล่นโทรศัพท์ผีติดโซเชียลเหรอ
เออมันดังใช่เหมือน โทรศัพท์มันดัง
เดี๋ยว คุณนัดออกมาทำไมทำไมไม่เอากล้องไปตั้ง
เราไปพร้อมกัน
ลิซ่า are you here? ลิซ่า are you here? ตกใจมากอีกนะอีผี
ไม่ต้องเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนดันโอเคเห็นชัดเจนถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายผีนะโอ้โห quest นี่คือผีเน้น
<laughs> เออชื่ออะไรวะเนี่ย
โอ้อีบ้านหลังนี้อีบ้านหลังนี้กูจำได้เลย
ลิซ่า
ๆลิซ่าโจน
ที่
โจนอีกแล้ว ลิซ่า
ลิซ่าแบล็คพิงเอริวอารยะ
กูจำได้เลยที่อะไรนะอลิซาเบธอะ
อลิซาเบธ
ผีชอบสปอนชั้นบน
แน่ห้องนี้ก็มี
ทำไมนะขอใจว่ามันอยู่ห้องนั่งเล่นวะป่ะเอาไม่ใช่
นี่ไงเจอแล้ว ห้องเดิมเลย
โอ้โห
อีกแล้ว
ขึ้นบันไดทางซ้ายใช่ไหม
โอ้ยรถแรงเกินไอ้เหี้ย
Are you here? Here? Are you here? Here? Where are you?
เอาหนังสือไปแล้ว
Where are you Lisa?
เอ้ยเอากล้องไปเพิ่มดีกว่า
Lisa, where are you?
มีสามคนที่มันลำบาก
Lisa,
อุ้ยเมื่อกี้มัน8แล้วนะ ระดับ 8แล้วนะ
where are you? เมื่อกี้มันเล่น
Come here ลิซ่า Come here ลิซ่า
เล่นโทรศัพท์อ่ะมันเล่นโทรศัพท์อ่ะ
ก็กดดิ
เอ๊ผีอะไรวะเล่นโทรศัพท์ผีติดโซเชียลเหรอ
เออมันดังใช่เหมือน โทรศัพท์มันดัง
เดี๋ยว คุณนัดออกมาทำไมทำไมไม่เอากล้องไปตั้ง
เราไปพร้อมกัน <laughs> บอกเลยไม่อยากไปคนเดียว
อะไรมา
ตอนเวล90หรือ900กูก็จะไปหลายหลายคน ไม่ไปทางไปคนเดียวแน่นอน
ถ่ายรูปผี water แล้วก็ ghost event มีแต่ผีแล้วก็ผีแล้วก็ผีผี
เอากล้องไปเพิ่มดีไหมเนี่ย
มั่นใจได้ไงวะเนี่ยกูเดินนำเนี่ย <laughs> ไม่อย่ามาแกล้งกันแบบนี้
ดูทันแล้ว
มือว่างถือกล้องไหมฮะขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ดีนะ
ไม่ว่างฮะ
ลิซ่า where are you?
อย่าเพิ่งเรียกสิฮัลโหลไฟติดอยู่เนี่ย
Lisa Blackpink in your area?
อุ้ย
Do you like K-pop? Lisa, where are you?
เอาเดี๋ยว
ไม่ดัง
หลงทาง
Lisa, do you like Blackpink? Lisa, where are you?
ลิซ่าโจน
Lisa, talk to me.
เตรียมกล้องดีกว่าฮะ
Lisa
ถ้าไม่ออกมาก็
ดีจ้าบอกกูไม่ออก
แหม ผีไม่คุยกับกู
ผีเมิน
อ๋อลืมวาง ลืมวางหนังสือ
วางไว้หมดเลยจะได้รู้ว่าเขียนกี่เล่ม พี่กอเข้ามาในห้องเพิ่มอีกตัวนึงก็ได้มั้ง
ฮะ
ปิดไฟแล้ว ทำอะไรพี่กรณ์ อู้ผีเล่นไฟ พี่กรณ์ไปติด motion ไหน เขาให้ติดในห้องไม่ได้ให้ติดนอกห้อง
อะไรวะน้องออกมาก็ออกมาหมดเลยอ่ะ
ออกไปดูกดออฟไงเจฟ่
ใช มั่นใจเหรอ
ยังพอหนีได้อยู่แต่ก็อย่า
อ่ะพี่กรณ์เอาไปคุยเดี๋ยวน้องหา
เผลอ
fingerprint
มั่นใจตุยแล้ว
เอาก็ ไปพี่ก่อนแหละ
ลิซ่า where are you
น้อง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่น้องบ้าน
เอาเหรอ อ้าว not เลย not เลย
not blink
nothing เลย ลิซ่า where are you where are you
โอ้ freezing freezing freezing
อ้าว freezing มาแล้วอ่ะ ครบยัง ลิซ่า are you here ลิซ่า
ยังครับ
are you here
ตกใจเสียงพี่กรณ์แม่งดังที่หวายเลย
ใช่
อะไรวะก็พูดปกติอะนะ
เจฟดูหลังประตูเจฟดูหลังประตูดิเผื่อมีหลังประตู
อ๋อพี่เห็นพี่บอกว่า freezing เมื่อกี้
ใช่ใช่ freezing freezing ควันออกปากทุกคนลองดูดิ
ใช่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 เห็นเห็นเห็น
อ๋อใช่ใช่ใช่
รีบเอากล้องมาเลยรีบเอากล้องมา
เอานั้นไปก็ได้ธรรมสติ๊กไป
ทำไมอ่ะผีมันก็ไม่เฮี้ยนนี่
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ หรือสมาธิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง ลิซ่า where are you
ขึ้นไปสิพี่กรณ์ ขึ้นไปสิ
อะไรพี่กรณ์
ทำอะไรกันอยู่ย่อๆอยู่หน้าประตูเมื่อกี้ ตำหมวยเห็นในกล้องพี่นะเออเฮฮา
มาออกมาออก
ลิซ่า where are you where are you are you here
ลองดูสิ ลิซ่า
แก สปอนอันหน้ากูก็แล้วกัน
are you here นี่แหละที่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
พี่นัทถือ EMS มาไหม
นี่ไง US อยู่ตรงบนชั้นนะเห็นปะเนี่ยน่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ ลิซ่า where are you มึงอย่างเงียบสิอีผีมึงอย่างเงียบสิอีผี
จะได้รู้ว่ามันดังหรือเปล่า
เรียกมันเยอะๆเรียกมันเยอะๆเรียกมันเยอะๆพี่ก๊อต
ปิดไฟตรงนี้แล้วกัน
ลิซ่า are you here
โผล่มาหน่อยนะ
เจฟร้องเพลงสิร้องเพลงลิซ่าดิ จัดไปหนึ่งบทเพลง
แต่เพลง and you อะไรเงี้ย
ได้เหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่แม่งโผล่มาจริงเฮีย
ถ้าจะเป็นบัญชี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนดันโอเคเห็นชัดเจนถ่ายรูปได้ไหม
ผีหลอก
เชี่ย
ไหนอะ
ไม่รู้ว่าเห็นเป็นเงาเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันปิด
ปิดประตูอัดหน้าเมื่อกี้ผมเห็นจังๆเลย
ใช่มันเห็นเป็นเงาเลย
แล้วเอสดังเท่าไหร่อ่ะ
แล้วก็มันไม่รู้ว่าไม่เห็นนะมันปิดประตูใส่อ่ะ
นั่นนี่โอ้โห
เมื่อกี้เห็น รู้แค่ว่าเห็นเป็นเงาเลยอะ
เห็นเป็นเงาผู้หญิงอ่ะ
แต่ผมเห็นชุดขาวเลยนะ
แล้วเมื่อกี้แม่งมันดันประตูใส่น้องอ่ะน้องแล้วน้องติดบั๊กอ่ะ
คือมึงเห็นกันแต่กูไม่เห็นอะไรเลยได้ยินเสียงแห่อย่างเดียวเนี่ย
เลเวล 5 แฟนทอมนี่หว่า
โอเคโดนผีหลอกแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปผี
เลยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปติดเพิ่มแป๊บ
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีติดห้องว่ะ
เอ้ามันล่าปะเนี่ยมันล่าปะเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
เอ้า10เฉยเอ้าปรากฏตัว
โดนแล้ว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 
เอ้ามันปรากฏตัวนะตอนนี้
ล่าล่าล่า
ใจเย็นครับใจเย็น
หายไปแล้วไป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 
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วพี่กรณ์ตาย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 
กลัวรอบนี้มีล่าแน่นอน
ตายแน่นอน
ไม่ตายโว้ย
ไปรอบ
มีคนตายมีคนตาย
เดี๋ยว motion ไปติดจะได้รู้ว่ามันเดินออกมาข้างนอกจริงๆหรือเปล่า
ก็ผมติดไปด้านในหนึ่งอัน
ไม่เอาดีกว่าเอา
เอ่อ
smudge stick ไปแทนเอากล้องไปให้หมดทุกคนนะ
มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย
ไหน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  นั่นสิ
infrared sensor
คืออะไร
ถ้าแสงขึ้นแปลว่าผีแถวนั้น
ลองเอาไปด้วยเจ๊เบย
คือเปา
ทำไมไม่ใช้กันนะ
ใช้ไม่เป็น
มันเดือออกไปติดไง
โคตรใหญ่เลย นั่นไงมีแสง
ฮ่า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 
5
แล้วก่อน
ครบแล้วจ้า ครบแล้วจ้าลิซ่า thank you thank you
เคลียร์ไปโอ้ Phantom
แฟนทอมแล้วก่อนบ๊ายบาย
เอ้ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่
กลับ
Phantom อ่ะ Phantom จะเล็งไปที่คนที่เอ้ยถ้า Phantom ปรากฏตัวจะทำให้ sanity ลดลงเยอะมาก การถ่ายรูปที่
ก็ว่าอยู่ทำไมน้องแม่งลดเหลือ39อ่ะ
การถ่ายรูป Phantom จะทำให้ Phantom หายไปเชิญครับ
เชิญครับไปก่อนเลยพี่
ขอบคุณมาก ลิซ่า are you here อุ้ย ตกใจเสียงตัวเองขอบคุณมาก
ภาพ
ลิซ่า are you here
ที่รู้ๆวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย
ลิซ่า are you here ลิซ่า are you here ตกใจมากอีกแล้วอีผี
ไม่ต้องเป็น
ตกใจเลยนะ
ม่าน อีม่านเลย
แย่มาก
ห้า
ไหนวะ fuck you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 
ชิบหายตกใจ
ก็มาดิครับก็มาดิครับครับ
ไม่ชอบเลยอยู่คนเดียวเนี่ย เอา
ผมพยายามถอยให้พี่กรณ์แบบเหลืออยู่คนเดียวนะ
ลิซ่า are you here
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยมาแล้ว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 เอาถ่ายไม่ติดเอาชิบหาย
พวกผมอยู่ในบ้าน เข้าไปดีพี่อีกรอบ
อีกรอบนึง
ไหนอะ ไหนอะ
ไหนอ่ะ
มันอยู่มันเนี่ยมันอยู่ข้างนี้เลยมันอยู่ข้างนี้เลย ข้างตู้เลย
รอบพี่มันไม่เห็นนะ
อ๋อ
เว้ยเอ้ย
อ๋อติดแล้ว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 
ไปไปไปพี่กรณ์
อ้าวติดยังไงวะ
เชี่ย
ล่าแล้วล่าแล้วล่าแล้ว
หลบหลบนี้แล้วกัน
เอ้าช่วงนี้เปิดประตูไม่ได้เหรอ เงียบไว้ตกใจ อย่ามาหลอกผมนะ อย่าบัฟมาหลอกผมก็พอนะ โอเค
พี่กรณ์จะบอกว่าถึงแม้เราจะไม่พูดตัว B หรือพูดยังไงมันก็ได้ยินนะ
ใช่
อ่ะอ้าว
ต้อง
ก็ไม่บอก
ก็ปล่อยพี่กรณ์พูดไงเผื่อ
ก็บอกแล้ว
<laughs> อ๋ออยากให้โดนฆ่าว่างั้น
คนละปล่อยพี่กรณ์พูดเยอะๆไง
อืม
ติดโกดแล้วปะ ไหนโกดวะ
ใครถ่ายติดเมื่อกี้
พี่กรณ์แล้วแหละไปแล้วนะ
เดี๋ยวตอบอะไรนะ แฟนทอม
ครับ
โอเค